สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วครับ ทีมงานผู้บ่าวครับ มื้อนี้ทีมงานผู้บ่าวสิพากันไปแหย่ไข่มดแดงครับ นี่บ่าวมอนพุ่นกำลังง่วงง่วงเขาในกอไผ่ครับ บ่าวมอน
ครับ
ตัดไม้ไผ่บ่
ตัดไม้ครับตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
สร้างโอครับผม
สวัสดีครับ
เอาตัดตัดตัด สวนเกษตรเบาตะเพิ่น ปลูกหยังแน่ล่ะ
โอ้ปลูกหลายอย่างอยู่
กำลังที่ปลูกหยังนี่
ว่าที่ปลูกผักกาด
อืมพูดพี่น้องมีบักนาว บักทั่ว คานบักทั่วเพิ่น
นี่บักเขือเทศ
ใส่บักเขือเทศนี่บักข้างหลังนี่บ่นี่ครับพี่น้อง เขือเทศ โอ้กำลังงามบักฮวง หลายอย่างหลายอย่างผักบุ้งก็มีครับ คนงานสวนเกษตรเพิ่น ไปไปครับไปแหย่ไข่มดแดงต่อ
จอมึงก่อนนี่ มาใครมันตกบ่
จิ้มมาก่อนบ่
เอาไปกิน
เอาไปจิ้มมาสร้างโอ ลองเบิ่ง
ไม่หอดวะนะโอ้คือหนักมันจะได้จับสองคนเหมือนว่าไม่ก็เลย
จะกินยกขึ้นไม่ไม่ก็ใหญ่โพด ลองเบิ่งพี่น้องเพิ่นว่าจิ้มเบิ่งมันสิคือบ่ว่าซั่น
สาวก็แค่เกี่ยวหอดว่าน่ะโอ้ยมันแง่แล้วโอ้ยแตกแล้วต้นนั้น เป็นเบิ่งไว้
โอ้
เอาแง่เอาแง่
บ่มันเอา เสร็จละ
อ๋อนี่ครับนี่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 
เอาเอาลองเบิ่ง
กันนะ
เอาเบิ่งเบิ่งนะครับพี่น้อง
แง่แนวอื่นคือแง่เขาอยู่แง่ไข่มดแดงคือว่าเขาเด้อ
แน่ เออ
เป็นไปได้จังไดนะ
มันสิไปใส่ไว้ติ
โอ้ย
มันมีบ่ละตัวมัน
หางเต่าโอ้ย
โอ้ย ถือบ่ มีบ่มีบ่ ได้แล้วบ่
ก็อะไร
บ่มีบ่หรือจังได
ต้นมดแดง
บ่มีแต่มดแดง
ใคร ใครบ่มี
ไผบ่มีเอาลงส่องพ่อพ่อ พี่น้อง ใส่ละ
อะไรวะ
เอาเลย
ขายบ่
เอาเลยพุ่น
ได้ละหางมัน
ผู้หังบักใหญ่นึงเอาเห็นหังบ่เดี๋ยวนี้
เห็น วันเงี้ยครับ
มันอัตกาบ่ถือก อันอ้วยไหมอ้วยไหม เฮ้ยมีอยู่มีอยู่ มีอยู่มีอยู่ มีมี
โอ้
โอ้
มันก้อนแน่นเลย
ตะกร้าเรียนลงไงคน
โอ
โอ้้ เอาไหมเอาไหม
เป็นยังก็ด้วยนะ
มัดไหมมัดไหม หรือว่า เพิ่นเอามันมันเหลือยาวๆกว่านี่ให้มันแทงบัวแม่นบ่นี่ นี่
นี่ อย่าเจอ
นี่ พูน ฝาดบ่
นะอืม
สมบ่หรือยังไง
พอดี
พอดีบ่คือหนาขึ้นแนวนั้นปะ โอ้ย อีพี่นี่เจ็บปวดพี่น้อง เอาเอาเบามอนขึ้นครับ <laughs> มันกัดมันกัด โอ้เน่เน่เน่
โอ้หอดคน
บ่บ่มันสิได้ขึ้นต้นมันพุ่นบ่ ถึงบ่ล่ะครับ
โอ้ย สูสีสูสี
เอาเอา โอ้ย เอาเอาขึ้นรถวะครับขึ้นเลื่อนรถมา
เอาเลื่อนรถมาบ่
เอาเอาเลื่อนรถมาแน่ช่างโอ้
ไปวางหอดดูดิ
ฮอดบ่มันมันสิบ่ได้ขยเยงมันใดนะ หรือถึงอยู่บ่
โอ้ยพอดีละ
โอ้ยถึงถึงถึง
เอา
เอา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 เลย
โอ้
โอ้ยแต่ตัวรถลงบ่เนาะ
ตรงบ่โอ้
ตรงตรงตรง เคาะซอยกันซอยกัน
พอบอก ก็แนวไหน
เออเออเออวุ้ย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 
มันอัน
วุ้ยแบบแบบแบบไหลแบบไหลแบบไหล
โอ้โอ้โอ้
เนี่ยบ่แม่นไปไปเคาะไปเคาะไหมไปเคาะไหม
โอ้ใคร
เออเออใครใครใครโอ้ยโอ้ยออกแล้วบ่เนาะ
โอ้ โอ้ยไม่รุด มันมันเอาลวดมัดมันเหรอว่านี่ไหม
มัน
มันมันแข็งครับมันมันแข็งทื่อนะ
มันแข็งเนาะมันบ่โยก
บ่แทนบ่แทน เอาเอา
เอาลงมาลงมาลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงานแล้วรถ
เอาแง่รถเอาต่อกันเลยครับ
เออ เออเออพอดีโอ้เออขึ้นไปเลยกระตาเออ
เออ
โอ้ยแม่นนี่
เอาเอาตีตี
ได้การได้การได้การ
นี่
เอาโอ้
เอา
เบิดและละที่
เออเออลงมาลงมาลงมา
เฮียอยู่บ่ตะกา เฮียลงมาอีกอยู่วะ
เออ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 โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโคกไปมาให้น้องโคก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  โอ
มามาเบิ่งครับมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
้ ยาเทิงนึง โอ้ บ่มีใครเลยมีแต่แม่ประเทศ
เสร็จละไข่ โอ้ยังมันยังแตกลงมาหันนะวะ
แม่มัน แม่มันบ่
โอ้ย
เอ้า
เอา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 
แม่กับแม่เหรอวะนี่ดี
เทครับเทเท โอ้ยกัดกัดกัด
อืมเด้
แน่มันอยู่ใต้ดิ
อยู่ไต่แม่แล้วเนาะ
เอออุ้ยแต่แต่กัดหลายครับ
ครับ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 ไป
ไปไป ใส่ครับอ๋ออ๋อยงล่างนี่อ๋อแมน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 ล่ะ
ตรงแล้วบ่
เอาเอาเอารถแล้ว
ตรงแล้วโอ้มันคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เขาคือเอียงเลยเข่งเนี่ย
มันคือบอลจุ่มละ
พลิกพลิกไม่แน่พลิกไม่แน่เออ เออเออเออ
โอ้เอาเอาเอารถแบบ ทำอย่างนี้ก็โอ้ทำอย่างนี้
ทางสูงเลยวะทางสูงเลยวะ
นับไปเออเออนั่น
เออเออ
พอดีพอดีพอดี อีกเลยอีกเลย เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อยเมื่อยเลยเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่ได้ยกจับทางไปคือ
เออเอา เอามีมาบู
เอ้ยข้างหน้าอีกข้างหน้าอีกก็มีข้างหน้ามันเงา มาหุ่น ตัวเป็นไหน เออ
แทงซัวไปอีก
นั่น โอ้เต็มเลยเอา โอ้ยดีอยู่ตรงนี้ได้บ้างเข้ากันนะ
ใส่กันมาใส่กัน
ร้านงานไหม
เออเออมันละติด
โอ้ย
มันละแง่ยากอยู่พี่น้องเลย
โอ้มันถึงมีไหมโอ้
เสือเอาเด้อผู้ใดเพิ่นมาขายหาร้อยก็ได้จะไปต่อเพิ่น
โอ้ยโบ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 ย
มุนบ่มุนบ่
เอาเป็นตั้งไหนเออเออเออกูไม่ทางกับตาข้างเขาเป็นตั้งไหนหรอก
นี่ นี่นี่ ตายห่าเลย
นี่
นี่
ไหนเป็นได้ไหนล่ะดิ
เบิ่งแน่ครับเบิ่งแน่ อ้าวอึบ
ไหนครับ
มันอยู่ใต้แม่มันบ่มีอยู่โอ้ย
โอ้ยข้าหัวมือข้าหัว
โอ้ยโอ้ยมันอยู่ใต้ อยู่ใต้แม่มันเอาเอามีมันบอกม่วง อุ้ยกัดกัดกัด
โอ้ย
นี่ครับพี่น้อง
อืมมีโตอยู่ป่ะโอ้
มีอยู่มีอยู่
โอ้ยพี่
โตโตมีโตแต่ละกาคือเป็นจังซั่น
ตะกร้าคือกล่องดักวะ
ตะกาคืองุ้มจุดกูดจังซั่น
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อันเนี้ยแบบไหม
เอาตั้งไหมตั้งไหม
เนี้ยสูตรไหมได้นี่
สุดไหมบ่ แบบตะกร้าลงข้างล่างนี่บ่
ย่ำเก่าล่องเก่าตะกร้า
เออ
กองดักมาสินี่ นี่อ่ะ
เอานี่ละเลียมันบัน
เดี๋ยว หาเหลี่ยมหาลายกันได้ไหมล่ะ
เออ
แม่นว่า
ทางอย่างเดียว
ทางยังเดี๋ยวใส่คนประเทศนี่
เอาถือคนละกันคนก็ถือเอา
ครับ
อยู่เงี้ย
เอาเอาซอยกันแน่
เอาบัวบัวก็ต้องพี่ต้องเกี่ยวแรงแม่
อุ้ยคนได้บัน
อืม
คน
เริ่มจาก
เขาตาคน
นี่แล้ว
นี่
นี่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 
นี่ นี่มันจังโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้โอ้โอ้ โอ้
ตะกร้าความตะกร้าความ
จะกล้าควบ
บู
โอ้
จะกล้าควบ
เดี๋ยวขึ้นได้ไหม ยังวะ โอ้
กล้าควมเลย
โอ้ยเอาลงมาเลย
โอ้
โอ้ยตะกร้าเล่น ตะกร้าเล่นหนี
เอาลวดมัดมันกัด
มีบ่ล่ะ
ไม่แต่ใบไม่โอ้ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยเออเออ โอ้ฮ่าเอ้ย
โอ้เสียดาย
เนี่ยต่อเลยบ่ได้ยังไง
เดี๋ยวเทก่อนเทก่อน
เทก่อนบ่เอามา
แม่นี่กูจะเอาได้บ่ได้
เคยยังวะ
ใหญ่ก็หมวก
เอาเอาหน่อยรถบ่คุณเออ โอ้ย
สบายนะ
อ๋อบ่
ระดับนี้
ระดับนี้ ใส่ใส่
คุณ
ไงครับ
นี่ต้น
โอ้ยแม่ใหญ่มัน
โอ้
โอ้พุ่นพุ่นคือระบาดตัวนี้
โอ้นี่นี่คือคือคือ
นี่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 กัน
อืมเป็นว่าเสียข้าง
นี่มันจังนี่มันจังถือหั่งนี่
โอ้ นี่
มาละบันคำคำคำเนี่ยกว่าจะเห็น
กดสีเห็น
รถนี่เป็นข้างไง
เออหางไงคือตัวแดงบ่หลายวะ
อืมเนาะ
บ่
อันนี้ผม
มีเนี่ยวันนี้ได้กินก้อยไข่มดแดงอยู่ดีบ่
ใส่ใส่พี่น้อง โอ้ยมาและเด้อพี่น้อง
โอ้
ถึงต้นมันบัน
เฮียกับพ้องนั่นเด้อ
เฮียกับพ้องนั่นพุ่น
เดี๋ยวพอนั่นพี่น้อง
ตัวใหญ่มันครับ
มันถึงจังหวะโยกพอดี
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมมาถึงต้นละละ เอาซอยกันซอยกัน
เด้ครับ ก็เป็นมาได้บ่บ่บ่สั้นมาได้ เออตีขึ้นนี่โอ้ตีขึ้นนี่ เออ
ลงลงมาพี่น้องเลย
โอ้ยอยู่ทางไปพี่เออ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 เอาเอาเอาได้การโอ้โหแบบไหนโอ้แบบไหน
ลง บุ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
อย่างไร
บกม่วง
บกม่วงลงแล้วบกม่วงกันบุ้ยยังไหลยังไหลยังไหล
โอ้ยังไหลยังไหลมันทางไงนะทางนี่โอ้ใครมันอยู่แก่พี่เนาะ ไปพี่เอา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 
อย่าเฮ็ดกะกล้าความกะพอ
นี่ระบาดเสียวออกนี่
<laughs>
เอาอีกเอาอีกโอ้เอาอีกโอ้แม่มันเกาะไปกับแบบไหลไหม้
โอ ยคุณครับ
เอาใครไป เอาเอาคนท่านเบิดโอ้โอ้ใช่อีกโอ้หลายหลายหลาย
ใส่ครับใส่ครับ
โอ้ ดอกนี่สุดยอดดูสุดยอดดู
บุ้ย
ปอด
ที่ละพี่น้อง
เอาจุนพูน
ได้การครับ
เฮียกับว่าหน่อยนะ
พุ่น
เป็นอ่อนต้นมันเฮียเด้อ
พุ่นพุ่นพุ่น
ใส่ปากอะ
เอาเอาเอา
โอ้ใครอยู่ข้างกันตา
มาพอนเทลงเนี่ยครับ
มันขาบบ่เว้ย
มัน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 ขาดไว้ไหม
เบิ้งพี่น้องเบิ้งครับ
เอา ยังไปเลือกเขาได้อพี่น้องเด้อ
พุ่น ปาดโถ
กัดแน่บ่เป็นหยัง
เออทนทนเอาบ่ครับ
ทนได้ ทนเอาทนเอา
เพื่อพี่เพื่อน้องครับทนเอา นี่ครับปาด ตีตีแต่ว่าน้ำเขา
อ้าว
มันลดลงไปละ
โอ้น้ำบ่เดินบ่ ได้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 
โมเมนน้ำเนี่ยน้ำในคูนี่ไหม น้ำมันหน่อย หมดแดงมันคืนเอาจัดจัดจัด
น้ำในขวดกับว่าเดือน
เออน้ำในขวดก็บ่เดินจัดจัดจัด
น้ำในขวดกันหน่อย
ไอ้เนี่ยแต่หมดแดงบ่เดินน้ำเนาะ
คำละพี่น้อง สีเศร้าเลยได้ปะ <laughs> งดกะกัด กับพ่อได้ พ่อได้อยู่ครับ ได้ไล่มาได้เบามอน คือบ่
ถ้าโลนึงครับ ถ้าสั่งเอาน้ำน้ำ
มีมีหอดโตให้พี่น้องบ้างเนี่ย
เอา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 ครับ
มีหอดโตมีหอดยังอยู่
ครับได้การดูคุง่วง
อื
ง่วงหัก
มพี่น้องคืออยู่
ครับโอ้ได้อยู่ได้อยู่ครับ
อันนี้หาของเงี้ยเลย
คืออยู่เด้
ก่อยอยู่
นี่ครับ
ครับโอ้ยโอ้ย
โอ้ยพอได้ก้อยอยู่เด้ครับ
ครับ
เอาเป็นว่ามันมันสี่คำแหละครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เขาก็ พอซ้ำนี่เนาะ เดี๋ยวจะได้พ่อคลิปหน้าหรือว่าเขาสิเฮ็ดอีหยังก็จังฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ จังไดคลิปนี้เขากับขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
ครับ